โอเคก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่ผมเกการ Channel นะวันนี้ผมก็อยู่ใน map Blox Fruits ครับผมซึ่งในตอนนี้ Blox Fruits ก็ได้อัปเดตเป็นอัปเดต สิบเจ็ดจุดสาม นะครับผมก็ขอแนะนำว่าในตอนนี้ Blox Fruits อัปเดต สิบเจ็ดจุดสาม นั่นเองโอเคซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปจัดอันดับกันครับผมก็จะมาทำคลิปจัดอันดับผลปีศาจที่ PVP ดีที่สุดในตอนนี้กันโอเคแล้วก็เกณฑ์การจัดอันดับของผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมก็คือ หนึ่ง มาจากประสบการณ์การใช้งานผลปีศาจนั้นครับผมอย่างที่ สอง ก็คือมาจากประสบการณ์ที่ผมเคย PVP นั่นเองนะแบบว่าบางทีผมอาจจะไม่เคยใช้ผลนั้น แต่ผมก็เจอจากในเซิร์ฟเวอร์ธรรมดานี่แหละครับผมก็เก็บข้อมูลหลายๆผลมาจากคนที่ผมเคยสู้ด้วยในแต่ละสถานการณ์ในการลากเข้าหัวของผมนะครับแล้วก็อย่างที่ สาม ก็คือการ combo ครับผมซึ่งการ combo เนี่ยมันมองยังไงซึ่งผมก็จะมองจากการที่ผมเคยไปเจอมานั่นเองนะก็แบบบางทีเนี่ยเราโดน combo one shot ง่ายมากๆเลยครับผมอย่างเช่นผลมูจิตื่นอย่างเงี้ยที่มันเป็นผลที่มาขึ้นชื่อเรื่องการ combo นั่นเองนะซึ่งการ combo มันโคตรจะสำคัญในเกม Blox Fruits เลยก็ว่าได้ครับผมถ้าไม่มี combo ศัตรูมันก็จะหนีได้ครับผมแต่ถ้าเรากด combo one shot ใส่เขาศัตรูมันก็จะหนีไปได้แล้วก็ตายใน combo เดียว ก็คือมันจะดีมากๆครับผมซึ่งผมก็จะมองเรื่องการ combo ไปส่วนใหญ่ combo นั้นหนีออกยากไหมเคาน์เตอร์ได้ไหมใช้งานได้ดีไหม one shot เร็วไหมประมาณนี้ครับผมกับหัวข้อที่สามนะอย่างที่สี่ก็คือดูภาพรวมว่าคุ้มค่าไหมนั่นเองนะก็คือผมจะมองภาพรวมว่าผลปีศาจนะมันคุ้มค่ากับการใช้งานหรือเปล่าครับผมเช่นเรื่องการ combo เรื่อง damage ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมกับเกณฑ์การจัดอันดับผลปีศาจที่ PVP ดีที่สุดในคลิปของผมนั่นเองนะ โอเคก็ไปดูคลิปการจัดอันดับของผมกันได้เลยครับผม โอเคก็มาเริ่มการจัดอันดับผลปีศาจที่ PVP ดีที่สุดกันเลยครับผมซึ่ง tier list ของผมเนี่ยก็จะมีระดับอยู่ที่ว่า tier S PVP ดีมากๆ tier A บวก PVP ดีแต่รอ tier S นิดหน่อย tier A PVP ดีแต่ต้องเพิ่ม skill play สูง tier B ดีแต่ไม่มาก tier C กลางๆแต่ไม่ได้อ่อน tier D อ่อนแต่ใช้ได้ tier F อย่าหาใช้ครับผมซึ่งระดับมันก็จะมีประมาณนี้ครับผมโอเคก็มาเริ่มการจัดอันดับกันเลยครับผมซึ่งก็มาที่ผลแรกครับผมก็คือผล bomb หรือว่าผลระเบิดนั่นเองนะซึ่งผลนี้ก็ได้รับการ revamp rework มากครับผมในอัปเดตนี้นะซึ่งผลนี้ก็เป็นผลที่ damage อาจจะแรงที่สุดในเกม แต่มันก็ไม่ได้สื่อว่าผลนี้มันจะโหดนั่นเองครับผมเพราะว่าผลเนี่ยมันเป็นผลที่มัน combo one shot ได้ยากมากนะคือมันอาจจะ combo one shot ได้แต่มันก็มีระยะที่มันสั้นบวกกับ skill ของมันใช้ได้ยากครับผมใช่แบบว่า skill C ของมันเนี่ยที่ต้องวาง trap ซึ่งพอศัตรูไม่เห็นว่าระวาง trap อย่างเงี้ยศัตรูก็คงจะกระโดดขึ้นไปเพื่อกดโพไปสองมาใส่เราครับผมหรือว่าเรากด skill V อย่างเงี้ยที่แบบระเบิดตัวเองซึ่งระเบิดตัวเองอ่ะถามว่าแรงไหมคือมันแรงครับแต่ตอนที่เรากด skill V เนี่ยเราอาจจะตายก่อนก็ได้นะครับก็คือโดนผลมุจิจับล็อกก่อน หรือว่าเรากด skill ต่างๆนะคือผมว่านะมันเป็นผลที่แบบมันแรงแต่คือมันค่อนข้างที่จะขาตายเพราะว่า skill ของมันต้องยืนนิ่งนั่นเองนะซึ่งผลนี้มันสามารถ combo one shot ได้ครับผมแต่ถ้าให้เลือกนะผมว่าอย่าใช้ครับผมกับผลนี้นะซึ่งผลนี้ผมก็จะให้อยู่ใน tier C แล้วกันเพราะว่าอย่างน้อยผลนี้มันก็สามารถ combo one shot ได้โอเคก็มาต่อที่ผลถัดไปครับผม โอเคผลถัดไปก็คือผล Chomp ครับผมหรือว่าผลแยกส่วนของบาร์กี้นั่นเองนะซึ่งผลนี้ก็เป็นผลที่เหมือนจะมีประโยชน์แต่มันก็ไม่มีประโยชน์นั่นเอง ซึ่งผลเนี่ยเรื่อง skill ของมันที่มันได้รับการ revamp เนี่ยก็เรียกได้ว่าและประโยชน์ครับผมทั้ง skill Z X C เนี่ยผมว่านะในการ PVP จริงๆมันก็คงไม่ได้ใช้หรอกครับแต่ว่าก็คงจะใช้เรื่อง ability ของมันก็คือมันสามารถแยกส่วนได้เวลาที่โดนดาบฟันนั่นเองนะซึ่งเนี่ยใครที่ไปสายดาบคงจะกลัว แต่ถ้าใครที่ไปสายดาบที่แบบว่าเล่นเก่งๆเนี่ยแล้วก็แบบใช้ผลประตู บางคนเขาแค่ใช้ melee ก็สามารถฆ่าผล Chomp ได้ครับผม ซึ่งผลนี้ผมก็จะให้อยู่ใน tier C นะครับ เพราะว่าผมมันก็ไร้ประโยชน์แค่มันมี skill ที่สามารถกันดาบได้แค่นั้นเองครับผมผมก็จะให้อยู่ใน tier C นะครับ ซึ่งผลถัดไปก็คือผล Spike หรือว่าผลหนามครับผมซึ่งผลเนี่ยเป็นผลที่ไร้ประโยชน์มากๆครับผมเพราะว่าผลมันเนี่ยเวลาโดน Sky Cam ก็แพ้ราบคาบเป็นผลที่ damage น้อยบวกกับ skill ก็โดนยากด้วยครับผมเพราะว่า hitbox มันเล็กนั่นเองนะแม้มันจะได้รับการรีแบบ rework มาก็คือแต่ไอผลนี้ผมว่ามันก็ยังเป็นผลที่มันไม่ค่อยดีมากในการลากเข้าหัวนะครับซึ่งผลนี้มันสามารถ combo ได้ครับผมแต่มันก็ยากนั่นแหละครับซึ่งผลนี้ผมก็จะให้อยู่ใน tier D หรือว่า F D แต่ผมคิดว่าน่าจะให้ผลนี้อยู่ใน tier F ครับผม โอเคแล้วก็ผลต่อไปก็คือผลกิโลกิโลครับผมซึ่งผลนี้เป็นผลที่ใครหลายๆคนคงจะชอบกันครับผมแต่ผมอ่ะไม่ใช่หนึ่งในนั้น ซึ่งผลนี้ผมว่านะ damage มันก็อยู่ในขั้นปานกลาง combo ได้นะครับแต่ถ้าดู Sky Camp บอกเลยนะว่าตายอย่างเดียวซึ่งผลนี้ผมคงให้อยู่ใน tier F ว่าผมว่าผมเนี่ยกว่าเราจะ combo ได้คือเราต้องเข้าไปใกล้มากๆนะครับกว่าที่เราจะกด skill stun ใส่ศัตรูเนี่ยคือเราต้องเข้าไปใกล้มากๆครับผมซึ่งมันก็เลยไม่ค่อยตอบโจทย์มากในการ PVP จริงๆนะครับคือเราก็คงจะตายก่อนแหละถ้าเราใช้ผลกิโลกิโลนะ แต่ผลนี้มันก็ยังสามารถ combo one shot ได้นะซึ่งผมก็คิดว่าไอ้ผลเนี่ยผมคงให้อยู่ใน tier D ว่ะเปลี่ยนจาก tier F มาเป็น tier D นะเพราะว่าผลนี้มันถึงแม้
Okay.
skill ของมันเนี่ย hitbox จะเล็กชิบหายก็เหอะแต่อย่างน้อยมันก็ยังพอที่จะสามารถทำ combo one shot ได้ถ้าเทียบกับผล Spike ที่อยู่ใน tier F เนี่ยผมว่าอย่างน้อยกิโลกิโลมันก็ดีกว่ามาก โอเคแล้วก็ผลต่อมาก็คือผล Smoke ครับผมหรือว่าผลควันนั่นเองนะซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่มันได้รับการ re แบบ rework มาครับผมซึ่งผลเนี่ยเป็นผลที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเนี่ยนะในอัปเดตนี้นะเพราะว่ามันเป็นผลที่แบบ damage แรง hitbox ใหญ่ใช้ได้ครับผมเป็นผลหนึ่งที่ combo one shot ได้ดีครับผมนะจากที่ผมลองเอาไปใช้มานะซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่แบบ skill มันเข้าใจง่าย มันเป็นผลที่แบบเราสามารถกด combo one shot ได้ง่ายมากๆครับผมซึ่งผลนี้ผมก็น่าจะให้อยู่ใน tier B ครับผมเพราะว่าผลมันเนี่ยก็สามารถ combo one shot ได้ดีเลยครับผมแล้วก็ใน tier list ครับผมเนี่ยผมก็ได้ทำการเพิ่ม tier B บวกมาครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าผล Smoke มันก็เป็นผลหนึ่งที่มันดีครับแต่มันก็ยังดีไม่ค่อยสุดมากครับผมซึ่งถ้าผมให้มาอยู่ใน tier B เนี่ยมันอาจจะเกินไปนะครับผมผมก็เลยได้ทำการสร้าง tier B บวกขึ้นมานะมันจะได้มีกึ่งกลางมากขึ้นครับผมเพราะว่าบางผลเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีขนาดที่ถึง tier A หรือว่าบางผลมันก็อาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นถึงอยู่ใน tier B ผมก็เลยสร้างกึ่งกลางก็คือ tier B บวกมานั่นเองนะโอเคผลต่อไปก็คือผลสปริงครับผมซึ่งผลนี้ก็ได้รับการรีแบบ rework มานะซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยดีมากนะครับคือมันมี skill และประโยชน์เยอะมากนะและผลของมันเนี่ยก็มีดีแค่เอาไว้ blink หรือว่าเอาไว้พุ่งอย่างเดียวครับผมก็คือ skill ของมันอาจจะเน้นพุ่งแล้วก็เน้นหนีครับผมซึ่ง skill ของมันอ่ะคือ skill พุ่งมันถามว่าพุ่งไกลไหมก็อยู่ในขั้นที่ปานกลางครับผมคือก็พุ่งหนีได้นั่นเองนะถึงแม้ก็ลองผลประตูนั่นแหละครับแล้วก็ skill ของมันเนี่ยมีแอนิเมชันครับผมคือเวลาที่เราพุ่งปุ๊บมันจะไม่ได้ชุบช้ำมันกับผล dark ครับผมซึ่งผล dark เนี่ยเวลาพุ่งก็คือมันจะ blink ไปเลยใช่ปะแต่ผลนี้มันต้องเด้งตัวเองก่อนนะซึ่งเวลาที่เราเด้งตัวเองเนี่ยคือเราสามารถโดนผลอื่นมา stun ได้นะครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยที่เขาใช้ผล dark แม่ๆเนี่ยคือเขาอาจจะวางมาจับเราก็ได้นะครับซึ่งผลนี้ก็มีจุดอ่อนเยอะมากๆเลยครับผมกับผลสปริงนะซึ่งผลนี้ผมคงให้อยู่ใน tier D ครับผมเพราะว่าผลนี้ก็ไม่ค่อยมีข้อดีเลยครับผมโอเคแล้วก็ผลถัดไปก็คือผลสปริงครับผมซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นผลหนึ่งที่แบบมัน และประโยชน์นะครับซึ่ง skill ของมันน่ะก็มี skill ดีแค่ skill เดียวก็คือ skill Z นั่นเองนะที่มันจะทำให้ศัตรู stun ซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่แบบมีแค่ skill เดียวที่มันดีซึ่ง skill A น่ะก็เอาไป PVP จริงๆไม่ได้หรอกครับ skill C ก็เหมือนกัน skill V ก็คือ skill บินน่ะก็ไร้ประโยชน์ครับผมแล้วก็ skill ของมันน่ะก็คือไร้ประโยชน์นั่นเองนะซึ่งผลนี้ผมก็ให้อยู่ใน tier D แล้วกันอย่างน้อยมันก็ยังมี skill Z ที่สามารถ stun ได้นั่นเองนะถึงแม้ skill อื่นๆของมันจะไร้ประโยชน์มากๆเลยครับผมโอเคแล้วก็ผลถัดไปก็คือผลไฟหรือว่าผล Flame นั่นเองนะซึ่งผลนี้ก็ผมจะพูดแค่ผลไฟตื่นนั่นเองนะซึ่งผลนี้เป็นผลที่ผมยังไม่เคยใช้จริงนะครับแต่ผมก็ได้ทำการไปศึกษามาเรียบร้อยแล้วแหละครับว่า skill มันเป็นไงนะซึ่ง skill Z ของมันนะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีมากนะครับส่วน skill A ก็ดีนะครับเป็น skill หนึ่งของผลไฟที่ดีมากๆนะครับต่อมา skill C ก็เป็น skill หนึ่งที่ดีนะครับถึงแม้ skill ของมันนะก็อยู่ในขั้นใช้ยากนะครับเพราะว่ามันต้องทำให้ศัตรูพุ่งขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะก็คือเราต้องใช้ให้ด้วยศัตรูต่อมา skill V ครับผมซึ่ง skill V เนี่ยก็เป็น skill ที่เอาไว้ปิดฉากศัตรูได้นะครับผมซึ่ง skill นี้ก็เป็น skill หนึ่งที่ดีนะครับถึงแม้มันก็จะช้าไปนิดนึงนะแต่ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะซึ่งผลนี้ก็สามารถเอาไป one shot ได้ครับผมถึงแม้มันจะยากนั่นเองนะเพราะว่าเราต้องใช้ skill stun ให้โดนครับผมซึ่งผลนี้ก็ต้องใช้ความเข้าใจไปอย่างมากนะครับในการเอาไป PVP จริงๆเนี่ยซึ่งมันก็เรียกได้ว่าเป็นผลหนึ่งที่มันใช้งานได้ยากนะครับซึ่งผลนี้ผมก็จะให้อยู่ใน tier B บวกแล้วกันครับผมเพราะว่าผลนี้มันก็เป็นผลหนึ่งที่บอกว่ามัน damage แรงมันสามารถแบบเอาไป PVP จริงๆได้นะครับซึ่งผลนี้ก็ติดอย่างเดียวครับผมก็คือมันใช้งานได้ยากครับผมโอเคแล้วก็ผลถัดไปก็คือผล Falcon ครับผมหรือว่าผลนกนั่นเองนะซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นผลหนึ่งที่กากสุดในเกมเลยก็ว่าได้ครับผมเพราะว่าผมมันเนี่ยมี skill เดียวที่สามารถเอาไป PVP ได้นะก็คือ skill X ครับผมก็คือ skill ที่จับกดนั่นเองนะนอกเหนือจาก skill C เนี่ยก็ไม่มี skill ไหนที่สามารถเอาไป PVP จริงๆได้แล้วครับผมซึ่งผลนี้ผมก็ให้อยู่ใน tier S นะครับเพราะว่า skill C ของมันอาจจะดีครับผมคือมันอาจจะสามารถ combo ได้นะแต่ว่ากว่าเราจะเล็งโดนเนี่ยก็ควรจะแบบตายแล้วล่ะครับคือโดน Sky Camp คือตายสู้บนพื้นน่ะคือเราอาจจะโดนผลได้จับหรือไม่ก็โดนผลน้ำแข็งจับไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมคิดว่าผลเนี่ยก็ให้ tier F ไปครับผมคือมันสู้ไม่ได้จริงๆนะกับผลนี้ โอเคแล้วก็มาถึงผลที่ PVP จริงๆแล้วครับผมก็คือผลน้ำแข็งตื่นนั่นเองนะหรือว่าผลไอซ์ครับผมซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยครับผมในอัปเดตนี้นะเพราะว่าผมมันสามารถ combo one shot ได้ง่ายมากๆเลยครับผมคือผลเนี่ยจากที่ปกติเขาจะเล่นเป็นสายปืนกัน แต่ในตอนนี้คือเขาเล่นเป็นสายผลกันครับผมคือมันเล่นเป็นสายผลเนี่ยดีมากๆเลยครับผมเพราะว่า skill ของมันเนี่ยสามารถ combo one shot ได้ง่ายเลยนะเพราะว่า skill มันเนี่ย damage แรงครับคือแบบแรงมากๆเลยนะกับ skill ผลไอซ์หรือว่าผลน้ำแข็งเนี่ยคือมันมีประโยชน์ทุก skill จริงๆนะกับผลนี้ครับผมซึ่งผลนี้ก็ไม่ต้องพูดว่าทำเพลเยอะครับผมคือผมก็จะให้อยู่ใน tier S อย่างแน่นอนครับผมคือผลมันเป็นผลที่แบบสาย PVP เล่นได้ทุกสายเป็นผลที่เข้าใจง่ายสายดาบก็เล่นได้สายปืนก็เล่นได้แถมสายผลก็ดีมากๆครับผมกับผลนี้คือมีประโยชน์จริงๆนะแต่ว่าแพ้แค่อย่างเดียวก็คือจุดอ่อนของมันก็คือแพ้ Sky Camp นั่นเองครับผมคือถ้า Sky Camp นะผลนี้ก็หมดทางสู้เลยนั่นเองนะคือถ้าเราเจอศัตรู Sky Camp ก็แนะนำว่าให้เราหนีเลยครับผมคือมันสู้ไม่ได้นะถ้าเราใช้ผลน้ำแข็งเจอ Sky Camp เนี่ยคือมันสู้ไม่ได้เลยจริงๆครับผมโอเคก็ไปผลถัดไปกันครับผม โอเคแล้วก็ผลถัดมาก็คือผลทรายครับผมหรือว่าผลแซนั่นเองนะซึ่งผมก็จะพูดแค่ผลแซตื่นนั่นเองซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่ต้องใช้ skill play สูงมากๆครับผมในการเล่นนะเพราะว่าผลนี้เป็นผลหนึ่งที่โดน nerf เยอะมากๆเลยครับผมรู้สึกว่าในตอนนี้ผลทรายเป็นผลหนึ่งที่บอกว่าใครที่เล่นไม่เป็นหรือว่าใครที่เอาผลทรายมาสแปมเนี่ยคือมันเล่นไม่ได้นะครับคือเราต้องแบบเล่นผลนี้ให้เซียนถึงจะเอาไป PVP หรือว่าเอาไปลากหัวได้ครับผมซึ่งผลนี้ก็ต้องใช้ skill X ให้โดนศัตรูครับผมถึงจะสามารถ combo one shot ได้นะแล้วก็ผลนี้ผมขอบอกไว้ก่อนว่าผลนี้เป็นผลหนึ่งที่ผมยังไม่เคยเอาไปลากหัวจริงๆเลยครับผมซึ่งผมก็อาจจะไม่รู้อะไรมากครับผมกับผลนี้นะแต่ผมก็จะอิงมาจากการที่ผมเคยเจอในการลากหัวหรือว่าอิงจาก combo one shot ของมันนั่นเองนะซึ่งผลสายตื่นเนี่ยเป็นผลที่ต้อง combo one shot เท่านั้นครับผมคือถ้าเรา combo ไม่เป็นเนี่ยคือมันจะเป็นผลหนึ่งที่มันไร้ประโยชน์ไปอย่างมากครับผมคือเราต้อง combo one shot หรือว่า perfect combo ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับผมในการเล่นผลสายตื่นซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่เล่นได้ยากมากๆเลยครับผมทั้ง skill X ของมันเนี่ยคือเราจับโดนยากนะครับเป็นผลหนึ่งที่แบบมัน skill โดนยากครับผมซึ่งถ้าใครจะเอาผลนี้ไป PVP จริงๆเนี่ยคือเราต้องดูเรื่อง hitbox ของมันรูปมุมของมันครับผมในการเล่นนะซึ่งผลนี้ก็ถ้าเรา combo one shot ได้ ก็จะเป็นผลหนึ่งที่ดีมากๆเลยครับผมกับผลทรายแล้วก็ดูรวมในผลทรายก็เป็นผลหนึ่งที่ต้องพึ่ง skill play สูงในการเล่นแล้วก็ต้อง combo ให้โดนด้วยครับผมคือมันเป็นผลที่บอกว่าเราต้องรู้ hitbox รู้มุมของมันในการเล่นครับผมซึ่งผลนี้ก็จะให้อยู่ใน tier A แล้วกันเพราะว่ามันเป็นผลที่แบบมัน PVP ดีจริง แต่มันต้องพึ่ง skill play สูงในการเล่นครับผม โอเคแล้วก็ผลต่อไปก็คือผล Dark ครับผมหรือว่าผลมืดตื่นนั่นเองนะซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่มาดีที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ครับผมเพราะว่ามันเป็นผลที่มันเอาไว้ stun ได้เองนะซึ่งผลนี้ก็เอาไปเล่นได้หลากหลายเลยครับผมทั้งจะเป็นสายดาบสายปืนสายผลนั่นเองแต่ว่าสายผลนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันเบานั่นเองแต่ว่าก็สามารถเอาไปเล่นได้ครับผมส่วนสายดาบกับสายปืนเนี่ยก็เอาไว้ stun นะซึ่งผล Dark เนี่ยก็น่าจะเป็นผลที่ทุกคนน่าจะเคยใช้ ซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่ผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วครับ เพราะว่าก็รู้ๆก็อยู่ว่าผลนี้มันเอาไว้ stun นั่นเองนะ ก็เอาไว้เปิดคนแล้วก็ combo one shot นั่นเองกับผลนี้ ซึ่งผลนี้ก็ให้อยู่ใน tier S ละกัน โอเคแล้วก็ผลต่อไปก็คือผล revive หรือว่าผลฟื้นคืนชีพครับผมซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่มันไม่ได้อ่อนแล้วก็ไม่ได้เก่งครับผมผลนี้มี skill ที่เน้นเอาไว้หนีนะเพราะว่าเอาจริงผลนั้นเป็นผลที่แบบว่ามันเอาไป stun ก็ไม่ค่อยดีหรอกครับแล้วก็เป็นผลที่มันแบบ damage ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ก็สามารถเอาไป combo ได้นะครับแต่ว่าก็ยากนั่นแหละครับเพราะว่ามันเป็นแบบผลที่เน้น skill เรื่องช่วยชีวิตครับผมเช่น skill Z ของมันก็หนีได้ skill A หนีก็คือเป็น skill เดียวที่สามารถทำ damage ได้ครับผม skill C ก็ทำให้เรามีอีกชีวิตหนึงก็คือฟื้นคืนชีพแบบเป็นร่างกระดูกนั่นเองส่วน skill F ก็เอาไว้บินคือแบบบินโคตรโกงนะ skill นี้สาม skill ของผลนี้เป็น skill ที่เอาไว้ช่วยชีวิตทางงานเลยครับผมซึ่งผลนี้ผมก็จะให้อยู่ใน tier C แล้วกันเพราะว่าผลมันก็กลางๆอ่ะคือมันก็ไม่ได้อ่อนแล้วมันก็ไม่ได้เก่งเลยเพราะว่าผลมันเอาไว้หนีครับผมซึ่งผลนี้ก็มีประโยชน์แค่เอาไว้หนีก็ให้ tier C ไปโอเคแล้วก็ผลต่อไปก็คือผล Diamond หรือว่าผลเพชรครับผมซึ่งผลเพชรก็เป็นผลหนึ่งที่เราไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปนับ skill X C V ของมันเลยครับผมเพราะว่ามันไร้ประโยชน์นั่นเองนะซึ่งเราก็จะมาพูดถึงแค่ skill Z ของมันครับผมหรือว่า skill ที่มันไปล่าเป็นล่าเพชรนั่นเองนะซึ่ง skill นี้ก็จะทำให้เราโดน damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยครับผมซึ่งมันก็ถามว่าโกงไหมก็โกงครับผมคิดซะว่าเราใช้เผ่าใช้บอกตอนที่เรากดเลยนะคือแบบมันก็อยู่ในขั้นที่มันสามารถเอาไป PVP ได้เลยครับผมกับผล Diamond ซึ่งผล Diamond ผมก็ให้อยู่ใน tier C ละกันเพราะว่าผลมันก็มี skill Z ที่มันมีประโยชน์มากๆเลยครับผมก็คือทำให้ตัวเองแทง damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ผมว่านะถ้าเราจะใช้นะก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นผล Dark ไม่ก็ผลประตูไม่ก็ผลน้ำแข็งดีกว่านะเพราะว่าผล Diamond skill และประโยชน์มันเยอะครับผมก็ให้ tier C ไป โอเคแล้วก็ผลต่อไปก็คือผลแสงหรือว่าผลไลท์ตื่นนั่นเองนะซึ่งผลนี้ก็เป็นผลที่ผมชอบมากๆเลยครับผมคือมันปกติเนี่ยตอนที่มันยังไม่รีแบบ rework เนี่ยมันก็โกงอยู่แล้วนะคือมันเป็นผลที่แบบมัน damage แรงมากครับผมถ้าเราใช้เป็นนะซึ่งในตอนนี้คือมันก็ได้ทำการรีแบบ rework มาทำให้ skill ของมันเนี่ยใช้งานได้มีประโยชน์ขึ้นมากๆเลยครับผมทั้งในด้านการเคาน์เตอร์ทั้งในเรื่อง damage ทั้งเรื่อง hitbox คือมันใช้งานได้ง่ายมากๆเลยครับผมซึ่งผลนี้ก็ถ้าใครที่เขา one shot ไปนะก็คือโหดมากๆครับผมกับผลนี้นะซึ่งผลนี้ผมก็จะให้อยู่ใน tier A บวกเลยละกันเพราะว่าผลมันดีจริงๆนะค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยครับผมแถมไอ้ skill ของมันก็ยังรวดเร็วอีกครับผมเวลาที่มีคนหนีเราก็แค่กด skill บินตามเลยนะก็เป็นผลหนึ่งที่แบบ skill ไกลด้วยนะซึ่งผลนี้ก็แบบมันจะแบบคล้ายๆฟิลเมดอะมันสามารถเล่น skill ได้ไกลมากๆเลยซึ่งเวลาที่อยู่ใน war เนี่ยคือผลนี้จะเป็นผลที่แบบว่ามันมีประโยชน์ขั้นสุดเลยนะเองนะซึ่งก็เป็นผลหนึ่งที่มันมีประโยชน์มากๆเลยครับผมกับผลแสงตื่นนะเป็นผลหนึ่งที่แบบครบเครื่องนะกับผลนี้ ซึ่งใครที่เพิ่งเล่นผลนี้แล้วยังไม่รู้ว่าแนวทางการเล่นเป็นยังไงก็สามารถไปดูคลิปที่ผมทำคลิปล่าค่าหัวด้วยผลแสงตื่นนั่นเองซึ่งในคลิปนั้นผมก็ได้ทำการสอนการเล่นแล้วก็เล่นโชว์ไปครับผมก็สามารถไปดูกันได้ครับผมโอเคแล้วก็ไปผลต่อไปกันครับผม โอเคแล้วก็ผลต่อไปก็คือผล Love หรือว่าผลแห่งความรักครับผมซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่เล่นได้ยากครับผมเพราะว่า skill ของมันมีข้อจำกัดและ hitbox ครับผมทั้ง skill สั้น เอ็กซ์ ซี วี ของมันเนี่ยคือ hitbox ของมันค่อนข้างที่จะสั้นมากๆเลยครับผมแต่ว่ามันก็จะแลกมาด้วย damage ที่โคตรแรงบวกกับทุก skill ของมัน stun นั่นเองนะซึ่งผลนี้ก็เป็นผลที่บอกว่า feeling มันจะคล้ายๆ shotgun นั่นเองนะคือถ้าอยู่ไกลมันจะเบาแต่ว่าถ้าอยู่ใกล้มันจะแรงมากๆครับผมซึ่งผลนี้มันดีตรงที่ว่าผลนี้มันสามารถกด combo ได้ทุก skill เลยนั่นเองนะเพราะว่า skill ของมันสามารถ stun ได้ทุก skill เลยครับผมคือมัน stun ได้ทุก skill แล้วคือมันก็แรงด้วยนั่นเองนะแต่ว่ามีข้อเสียเรื่องระยะอย่างมากเลยครับผมคือโดน Sky Cam ก็คือแพ้ ซึ่งผลนี้ผมก็จะให้อยู่ใน tier B บวกนะครับเพราะว่าต้องพึ่ง skill play สูงมาก โอเคแล้วก็ผลต่อไปก็คือผลยาหรือว่าผลกรรมครับผมซึ่งผลนี้ก็ได้รับการ revamp rework มาครับผมซึ่งผลนี้ก็หลังจากที่ได้รับการ revamp มาก็เป็นผลหนึ่งที่มันสามารถเอาไป PVP ได้นะครับเพราะว่า skill ของมันก็แรงนั่นเองนะแล้วก็สามารถ combo one shot ได้ครับผมซึ่งผลนี้มันต้องรู้เรื่อง hitbox ของมันนั่นเองนะเพราะว่าผลนี้มันเล่นได้ยากครับผมคือมันต้องใช้ skill play ค่อนข้างที่จะสูงเลยครับผมในการ combo ของผลนี้นะเพราะว่าด้วยความที่ว่าผลยาเนี่ยมันเป็นผลที่แบบว่ามันเป็นจุดอ่อนเยอะครับผมทั้งเรื่อง hitbox ของมันทั้งเรื่อง skill ของมันเนี่ยคือมันก็มีจุดอ่อนค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับผมซึ่งผมนี้ผมก็จะให้อยู่ใน tier B บวกแล้วกันครับผมเพราะว่าผมมันก็จะแบบคล้ายๆกับผล Love ที่มันดีมันแรงแต่ว่ามันมีจุดอ่อนเรื่อง hitbox แน่นะก็คือ skill ของมันเล่นได้ยากนั่นเอง ซึ่งก็ให้อยู่ใน tier B บวกไป โอเคแล้วก็ผลต่อไปก็คือผล barrier ครับผมหรือว่าผล barrier นั่นแหละครับซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่อ่อนที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ครับผมเพราะว่า skill มัน combo ไม่ได้นั่นเองนะซึ่ง skill ของมันก็เรียกได้ว่าไม่มีประโยชน์ทุก skill เลยครับผมนอกจากว่า skill ที่มันสามารถเจลคู่ต่อสู้ได้แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีเพราะว่ามัน combo ไม่ได้ครับผมซึ่งผลนี้ผมก็ให้อยู่ใน tier F อย่างรวดเร็วครับผมก็ให้ไป tier F นะก็ไม่ต้องอธิบายเยอะครับผมเพราะว่าผลมันก็ขยะจริงนะ โอเคแล้วก็ผลต่อไปก็คือผลแมมมาหรือว่าผลลาวาครับผมซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยครับผมเพราะว่าผลมันเนี่ยก็ damage แรง hitbox อยู่ในขั้นที่โอเค ผลมันเข้าใจง่ายครับผมคือเราก็แค่กด skill ทำให้ศัตรูมันตาย ซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่มีจุดอ่อนเยอะแต่มันก็ damage แรงเป็นผลที่ใช้งานได้ดีมากครับผมกับผลนี้นะซึ่งแบบถ้า ศัตรูเล่นพลาดสามวิบอร์ดเลยนะว่าศัตรูมีสิทธิ์ตายสูงมากเพราะว่าแค่โดน skill V หนึ่งครั้งก็ damage ห้าพันแล้วครับถ้าโดนเต็มๆนะซึ่งผลนี้ก็เป็นผลที่แบบมันแอบเก่งมากครับผมกับผลนี้นะถ้าเราเจอคนที่เล่นเป็นหรือว่าถ้าเราเจอคนที่เขากด combo one shot เป็นนะผลนี้ก็จะโกงมากๆครับผมซึ่งผลนี้จะเอาไปสแปมก็ทำได้ครับผมแต่ถ้าเอาไปสแปมศัตรูควรจะหนีแหละครับเอาจริงเพราะผมมันโกงมากนะจุดอ่อนของมันเนี่ยข้อเสียใหญ่ๆเลยก็คือเวลาที่โดน sky camp เนี่ยมันจะแพ้ทางครับผมก็คือถ้ามาโดนศัตรู sky camp หรือว่า water camp ผลมันก็จะแพ้ทางง่ายมากๆเลยครับผมเพราะว่าผลมันเนี่ยมันเล็งไม่ได้ครับผมบนอากาศนะซึ่งผลนี้ผมก็เคยทำคลิปล่าไปแล้วนะก็สามารถไปดูกันได้ครับผมซึ่งคลิปนั้นก็ฆ่าคนเยอะมากๆเลยนะครับผมมากๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าบูลลี่คนเลยนั่นเองนะซึ่งผลนี้ผมก็จะให้อยู่ใน tier A บวกไปเพราะผลมันดีจริงนะคือต้องลองไปเล่นดูจะรู้ว่าผลมันดีมากๆครับผมกับผลนี้นะ โอเคแล้วก็ผลต่อไปก็คือผลประตูครับผมซึ่งผลประตูหรือว่าผลดอนเนี่ยเป็นผลหนึ่งที่โกงมากๆเลยครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าผลมันเนี่ยสามารถหายตัวได้สามารถ warp ได้สามารถต่อ combo ได้ครับผมซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่มันครบเครื่องมากนะสำหรับคนที่จะเล่นเป็นสายปืนหรือว่าเล่นเป็นสายดาบนั่นเองซึ่งผลนี้ก็เป็นผลที่มันพิ้วครับผมคือถ้าจะหนีใครก็คือหนีรอดได้ง่ายมากๆเลยครับผมแล้วก็เป็นผลหนึ่งที่แบบในการ PVP จริงๆคือมันค่อนข้างที่จะเดาทางได้ยากมากๆเลยครับผมคือแบบผลโซแพ้ทางผลประตูนะครับผมบอกเลยคือแบบผลประตูเนี่ยคือมันโคตรจะกวนตีนนั่นเองซึ่งผลนี้ผมก็จะให้อยู่ใน tier S ไปก่อนเลยละกันเพราะว่าผมมันเนี่ยพิ้วจริงๆครับผมในการเล่นนะแต่ว่าถ้าใครที่เล่นผลประตูไม่ชินหรือว่าไม่คล่องเนี่ยผมมันก็ไม่ค่อยดีมากแต่ว่าถ้าใครที่เล่นคล่องเนี่ยมันก็จะเป็นผลหนึ่งที่มันอ่านทางได้ยากมากครับผมซึ่งก็ให้ tier S ไป โอเคแล้วก็ผลต่อไปก็คือผล Quake หรือว่าผลสั่นสะเทือนครับผมซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่ผมมองว่ามันไม่ได้เก่งมากครับผมเพราะว่าผมมันเนี่ยมีมานานแล้วครับผมซึ่งคนเขาก็น่าจะรู้ว่าผลเนี่ยมันมีวิธีการแก้ทางยังไงบ้างครับผมในการ PVP นะซึ่งผล Quake เนี่ยก็เป็นผลหนึ่งที่ damage ก็แรงนะครับผมแล้วก็เป็นผลหนึ่งที่สามารถ combo one shot ได้นะแต่ว่าแค่ skill V ของมันสามารถปลดเบรกแค่ได้หรือว่าสามารถสลุออกแบบหน้านิดนึงได้ครับผมซึ่งผล Quake นะเป็นผลหนึ่งที่ผมมองว่ามันตก meta อ่ะซึ่งผลเนี่ยก็มีข้อจำกัดเยอะมากครับผมถ้าเราเจอศัตรูที่ sky camp เราก็สู้ไม่ได้เพราะว่าผล Quake มันกดแต่แค่ไม่กี่ skill นะถ้าอยู่บนอากาศหรือว่าเจอศัตรู water camp ก็สู้ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าอยู่ใน war นะผล Quake ก็น่าจะเป็นผลหนึ่งที่ damage หนักสุดแน่นอนแต่ว่าผลมันเชื่องช้าครับผมคือมันมีแค่สี่ skill อ่ะมันไม่มี skill F ผลมันก็เลยจะเชื่องช้าครับผมซึ่งผลนี้ผมก็จะให้อยู่ใน tier B บวกนะครับคือมันมันจะเรียกว่าไงดีคือมันช้าเอาจริงผลหนึ่งที่มันมีข้อจำกัดเยอะครับผมซึ่งผลนี้ผมก็ให้อยู่ใน tier B บวกไป โอเคแล้วก็ผลต่อไปก็คือผลพระหรือว่าผลบุดด้านี่นะซึ่งผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่ผมเกลียดที่สุดเลยครับผมคือผลมันไม่ได้เก่งแต่ที่ผมเกลียดเป็นเพราะว่า skill ของมันนั่นเองนะคือ skill ของมันอะเวลาที่มาแปลร่างใช่ป่ะเวลาที่มาเป็นร่างพระผมไม่รู้ว่าทำไมคนที่ผมตีทุกครั้งเคนมันถึงดี ก็คือฮาคิสังเกตนะคือมันดีทุกคนจริงๆนะแล้วคือแบบผลพระเนี่ยเราเล็งโดนแต่ skill มันกลับกระเด้งขึ้นไปข้างบนครับซึ่งแบบ hitbox ของผลพระมันจะแบบแปลกๆผลพระเนี่ยมันมีวิธีการแก้ทางง่ายๆก็คือเรา sky camp ครับผมคือเราต้อง sky camp ให้สูงที่สุดนะซึ่งเราต้อง sky camp สู้มันนั่นเองนะถ้าเราไปไล่ตามมันหรือว่าเราไป run spam ใส่มันผมว่านะเราไม่สิทธิ์ตายได้ แต่ว่าถ้าเรา sky camp ใส่มันเนี่ยผลพระก็จะตีเราไม่โดนครับผม ส่วน skill อื่นๆของผลพระเนี่ยก็ไร้ประโยชน์ครับผมซึ่งผลพระเนี่ยผมก็จะให้อยู่ใน tier B ละกันคือมันทำอะไรไม่ได้มัน combo ไม่ได้ มันก็เลยสมควรแค่อยู่ใน tier B ครับผมโอเคแล้วก็ผลต่อไปก็คือผล โอเคครับผมซึ่งในคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็ตั้งใจทำสุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับผมคือผมทำไปแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับในคลิปนี้คือแบบผมใช้เวลาในการอัดไปประมาณหนึ่งอาทิตย์จริงๆนะคือเจ็ดวันจริงๆครับผมคือเพื่อให้ได้คลิปที่มันเกือบยี่สิบนาทีนี้มาครับผมซึ่งถ้าใครที่เห็นแก่ความพยายามของผมก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยยิ่งดีครับผมเวลาที่ผมลงคลิปใหม่จะได้มาคนแรกนะครับแล้วก็ไปดู อี พี สองกันด้วยครับผมหรือว่าไปดูตอนที่สองกันด้วยครับผมคือถ้าผมพูดผิดประการใดผมก็ขออภัยนะที่นี้ไว้ด้วยครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าคลิปมันยาวอะเนาะคือแบบบางทีก็มีเบอร์เบอร์กันบ้างครับผมดู อี พี สองครับผมแค่ในคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมกับคลิปที่มาจัดอันดับผลปีศาจที่ PVP ดีที่สุดในอัปเดตสิบเจ็ดจุดสาม ครับผมก็นั่นแหละครับไปดู อี พี สอง ครับ